ผู้ใหญ่สมัยนี้คิดลบได้แม้กระทั่งกับเด็กน้อยค่ะทุกคนสำหรับน้องเพชรน้องพลอยนะคะ คือหลายคนก็พอจะทราบดีว่าน้องเพชรน้องพลอยเนี่ยเป็นลูกบุญธรรมของทางซอแอนกับบอสบอย บางคนที่บ่มักน้องก็ถึงขั้นแบบว่าบอกให้น้องนะเอาน้องไปอยู่หม่องเก่าเอามาเลี้ยงเฮ็ดหยังต่างๆนานาและมันเกิดขึ้นนี่ พี่น้องนะคะอยากจะบอกว่าสิ่งนี้ถ้ามันเกิดขึ้นบอสบอยซอแอนหรือว่าย่าแตนย่าแตนเนี่ยไม่ยอมแน่นอนเพราะว่าเขารักลูกเขามากๆเขาฮักหลานเขาแฮงค่ะพี่น้องในประเด็นนี้เนาะต้องบอกว่ามันมีทางเพจเพจหนึ่งเอามาลงนะคะว่าเกิดเป็นคนเด็ดจังใดจังกามีความคิดจังซี่ค่ะ อันนี้สิพามาเบิงนะคะสำหรับเรื่องนี้ คือมันเป็นโพสต์ ที่ มันมีคอมเมนต์หนึ่ง เขามาคอมเมนต์นะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะเอาให้ดูเนาะทางเพจอสายฝนมนสวรรค์แฟนเพจเขาได้มีการลงเกี่ยวกับน้องๆน้องเพชรน้องพลอยแต่มันก็มีคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เสียหายๆให้กับเด็กน้อยคนนี้นะคะ ทุกคนก็เป็นโพสต์เกี่ยวกับน้องเพชรน้องพลอยนี่แหละเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า เอาไปถิ่มไว้หม่องเก่าพุ่น คำคำนี้คือคำที่สาวในฟังแล้วก็จุกแทนเด็กน้อยนะคะ คันเขาแย้มากเขาเห็นเขาสิฮู้จั่งใดเนาะ เอาไปถิ่มไว้หม่องเก่าพุ่น ก็ประมาณว่าเอาน้องเพชรน้องพลอยไปไว้ที่เดิมเอาไปถิ่มไว้หม่องเก่า แล้ว เพจนี้ก็บอกว่าเจ้าอิจฉาแม้กระทั่งเด็กน้อยนะสงสารจิตใจเจ้าบ่ประเสริฐคักน้อนะก็บอกแบบนี้ แล้วก็บอกว่าเนี่ยเกิดเป็นคนได้จั่งใดคือมีความคิดลบคักแท้พี่น้องอ่านนางคนนี้คอมเมนต์แหน่เด้อครับผมตอบไปแล้วบ่มีการเซ็นเซอร์ชื่อเด้อครับกล้าคอมเมนต์บ่ต้องอายน้องเพชรน้องพลอยคุณราตรีพรหมสุข นะคะดูหน้าตาค่าตาแล้วก็ อายุ40กว่าแล้ว30-40แล้วน่าจะมีวุฒิภาวะมากพอสมควรแต่คำพูดคำจาเนี่ยจิตใจไร้จิตสำนึกซะเหลือเกินนะคะสังกามาคอมเมนต์จั่งซี้เนาะพี่น้อง พอเข้าไปเห็นแล้วเชื่อว่า FC ที่ฮักน้องเพชรน้องพลอยเนี่ย ยอมไม่ได้จริงๆนะคะกับสิ่งที่น้องได้เจอในแต่ละครั้งแต่ละอย่างนะคะ คนก็บอกว่าจิตใจเนี่ยต่ำมากๆเลยทำไมถึง คนแบบนี้ไปอยู่ตรงไหนคงมีนิสัยปมด้อยเกิดมาแบบไหนไม่มีใครรักหรอกถึงอิจฉาแบบว่าอิจฉาได้ฮอดเด็กน้อยเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้องฉันขอคอมเมนต์แหน่เด้อ คันบ่แม่นสร้างคอนเทนต์ก็แสดงว่านางคนนี้อิจฉาวาสนาเด็กน้อยจริงวาสนาน้องเพชรน้องพลอยเป็นเด็กที่วาสนาดีมากๆเลยนะคะ บ่เต็มบาทมีปม อยากดังบ่มีที่มีทางทัวร์ก็ลงยับเลยค่ะสำหรับบุคคลท่านนี้เนาะ แม่นจ้าอยากให้ฟ้องคักข่อยนำด่าว่าซั่นศูนย์แทนจั่งใดมาด่าเด็กน้อยได้เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องมันเป็นโรคจิตค่ะอาจารย์คนดีๆเขาบ่เว้าแบบนี้ดอกบ่มีมารยาทก็จริงนะคะคือแบบ เทิงเฒ่าเทิงบ่สดใส เทิงเฒ่าเทิงสิเฒ่าซื่อๆ เฒ่า อันใหญ่ย้อนเกิดโดนซื่อๆ เด้พี่น้อง ผู้ลางคนก็แบบว่าเหลือโตนเด็กน้อย เขามีบุญวาสนาแค่ไหนแล้ว ไม่ต้องไปอิจฉาเขา สาวเนยบอกว่าเลย สาวเนยถามว่าอิจฉาไหม อิจฉา อิจฉาตรงไหนรู้ไหม อิจฉาที่ทำไมเด็กน้อยสองคนนี้ถึงมีบุญวาสนาได้ขนาดนี้ ยินดีกับความแบบว่ามาจากครอบครัวที่ลำบาก แล้วก็มาอยู่ในครอบครัวที่ถือว่าฐานะมีเงินเติบหนึ่งอะพี่น้อง คืออิจฉาในตรงนี้ว่าวาสนาของน้องมันดี แต่บางครั้งการที่คุณอิจฉาแล้วคุณมาว่าเด็กน้อยเนี่ย อันนี้มันก็ไม่สมควรนะคะ เฮ็ดให้เด็กน้อยนี่เกิดวุฒิอิหยังต่างๆ นานานะคะ บางคนเนี่ย เคยเห็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่ง มาบอกให้น้องเพชรน้องพลอยนี่แหละค่ะพี่น้อง คือสาวเนยเห็นแล้วนี่รับบ่ได้เลยนะคะ บอกว่า ไม่รู้จะเอามาเลี้ยงทำไม ไปเอามาทำไม ลูกตัวเองก็ไม่ใช่ แล้วก็มีอีกอันนึงพูดประมาณว่า นี่แค่ลูกปลอม พี่น้อง แล้วสิหา สิว่าสาวเนยบ่มีหลักฐานอีกละ คือมาคอมเมนต์ คือกล้าได้ยังไงมาคอมเมนต์แบบนี้กับเด็กน้อยที่อายุ 3 ขวบ 2-3 ขวบหนึ่งแหม บ่แม่นว่าเขายังไม่มีวุฒิภาวะด้วยซ้ำ เขาไม่รู้อะไรด้วยซ้ำ เขาเป็นเด็กน้อยคนหนึ่ง แต่ผู้ใหญ่เนี่ยมาคอมเมนต์เสียๆ หายๆ ให้กับเขาเนี่ย ทุกคน เดี๋ยวจะเอาให้ดู บ่รู้ว่าสิหาเห็นบ่เด้พี่น้อง อยู่ในช่องสาวเนยนี่แหละ มันมีจริงๆ นะ โอ้ย บ่อยากสินั่นดอกพี่น้อง บ่อยากสิหาเบิ่งดอก แต่มันก็มีจริงๆ ประมาณว่า นี่แค่ลูกปลอมนะ ถ้าลูกจริงมาเขาคงไม่เอาแล้วนะคะ สำหรับลูกปลอม ทุกคน ครอบครัวเขานะคะ ไปคิดแทนเขา เรื่องต่างๆ ประเด็นต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันก็พวกที่เข้ามาโพสต์ทรงโพสต์แซะ คนที่ต้องรับก็คือคนที่เลี้ยงนี่แหละค่ะพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นซ้อ หรือว่าบอส หรือใครก็แล้วแต่นะคะ น้องน่ะเป็นคนที่โชคดีที่มาเจอกับครอบครัวนี้ แต่ว่าอาจจะมีคนปัญญาอ่อนเข้ามาแซะ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะเป็นวิบากกรรมในบางช่วงที่น้องต้องเจอนะคะทุกคน มันก็จริงๆ บางคอมเมนต์ก็ว่าให้ซอองซอแอนบอกว่าไม่มีเวลาให้เขา ไม่ควรจะเอาเขามาเลี้ยง พอมีลูกแท้ๆ ขึ้นมาเด็กสองคนนี้จะขี้อิจฉาอย่างแรง ทำไมแม่เลี้ยงน้องตลอดเวลา ไม่ดูไม่กินนมเลยน้องเพชรน้องพลอยอะไรแบบนี้ โอ้ยทุกคนเนี่ยเห็นไหม มันก็แบบว่าถ้าเขามีลูกจริงๆ ขึ้นมาเด็กสองคนนี้จะกลายเป็นเด็กขี้อิจฉา ไปว่าให้ฮอดเด็กน้อยพี่น้อง เนี่ย คือแอนบอยเนี่ยวันหนึ่งถ้ามีลูกออกมาจริงๆเนี่ย แอนบอยเนี่ยจะมีแบบว่าเด็กขี้อิจฉา ไปเบิ่งได้เลยคอมเมนต์นะคะ พี่น้องที่อยู่ในเพจสาวเนย Esarn kabkhao นะคะ มันก็จะมีพวกปัญญาอ่อนที่มาว่าให้เด็ก ว่าเด็กจะโตไปเป็นเด็กขี้อิจฉาในสิ่งที่มันเกิดขึ้น พี่น้อง คือเห็นแล้วสงสารน้องมากๆเลย ทั้งๆที่น้องไม่มีความคิดอะไรในตรงนั้น น้องถูกเลี้ยงมาอย่างดี แม้ในอนาคตซ้อกับบอสอะสิมีลูกแท้ลูกจริง ลูกปลอม ลูกเทียมก็ตาม ส่วนฮอดมื้อนั้นน้องเพชรน้องพลอยอาจจะโตแล้ว อาจจะมีวุฒิภาวะ หรือว่าอาจจะเว้ารู้เรื่องแล้ว เข้าใจแล้ว แล้วที่สำคัญการจดทะเบียนเป็นลูกบุญธรรมแล้วนะคะพี่น้อง เขามีสิทธิ์ในที่จะได้สมบัติเท่าเทียมกันกับลูกจริงๆ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ เขามีสิทธิ์มีเสียงในสมบัติพัสถาน หรืออิหยังกะตามแต่เจ้าของบอสบอยกับซ้อแอนนะคะ แล้วผู้ใหญ่เขารู้ดีว่าเขาจะแบ่งสรรยังไง สมบัติมูลเขา มูลมังเขามีเป็นหลายล้านบาท 10 ล้าน 100 ล้าน เขาแบ่งกันถูกวิธีแน่นอน บ่เฮ็ดให้เด็กมาอิจฉากันดอกค่ะ แล้วบอสกับซ้อเคยบอกไว้แล้วว่าสิเฮ็ดให้น้องเพชรน้องพลอยเนี่ยโตไปเป็นเด็กที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นคู่แฝดที่ดังมหาชนเหมือนที่พ่อกับแม่เป็นในตอนนี้ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้คนเลี้ยงที่เขาตั้งใจเลี้ยงมาอย่างดี แล้วก็ฝากถึง FC หรือว่าคนที่เข้ามา คนที่มาเข้ามาแซะมาว่าให้เด็กน้อยมีความคิดที่กล้าพูดให้แม้กระทั่งเด็กน้อยนะคะ ก็คือคุณควรที่จะไปจูนสมองมาใหม่ หรือไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเจ้าของให้มันดี เชื่อว่าร้อยทั้งร้อย 70% ของคนที่มาคอมเมนต์มีลูกมีหลานแน่นอนค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นครอบครัวเจ้าของดีหรือยังที่จะมาแต่งให้คนครอบครัวคนอื่นเป็นจั่งซั้นเป็นจั่งซี้ มาแต่งให้ซ้อกับบอสเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ แต่งให้ยายแตน ยายแตนเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ ระวังไว้นะคะพี่น้อง ทุกอย่างมันสิวนกลับไป บอสก็ออกมาบอกหลายเทื่อแล้วสำหรับประเด็นนี้ เขาปกป้องลูกเขาอยู่แล้ว เพราะว่าเขารักลูกเขามาก ไม่มีใครไม่รักลูก แม้จะไม่ใช่ลูกจริงๆ เขาก็รักเหมือนลูกจริงๆ ค่ะ จั่งใดก็ฝากไว้นำสำหรับประเด็นนี้ มื้อนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็ต้องขออภัยนำนะคะพี่น้อง